ไปดูหมอหมอดูบอกว่าดวงจะตกให้ทำสามวิธีนี้ หลายคนนะครับเวลามีปัญหาเครียดหรือว่าหาทางออกไม่ได้เนี่ยเราก็อยากได้ที่ปรึกษาเนาะมันก็ไม่แปลกครับที่เราจะไปหาหมอดู เพราะเราคิดว่าเขาอะน่าจะแนะนำอะไรเราได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปดูหมอแล้วเจอเขาบอกว่าดวงคุณจะตกชีวิตคุณจะแย่กว่าเดิม แบบนี้คุณก็เครียดหนักเลย แล้วทำยังไงดีล่ะครับ วันนี้นะครับผมมีสามเคล็ดลับทำตามนี้ดวงดีขึ้นทันทีครับ อย่างแรกนะครับก็คือลบคำพูดพวกนั้นออกจากหัวคุณให้หมด วิธีตัดสินง่ายๆนะครับว่าคำพูดไหนใช่หรือไม่ใช่คำพูดไหนถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง คุณใช้หัวใจของคุณตัดสินเลยครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าคำพูดไหนไม่ให้พลัง มันดูดพลังออกจากตัวคุณ มันทำให้คุณเนี่ยใจคุณฝ่อลงคำพูดนั้นไม่ใช่ครับ ไม่ต้องเก็บมาคิด ถามจริงๆครับว่าคุณเชื่อเหรอครับว่าถ้าเขาบอกว่าดวงคุณจะตก แล้วคุณก็จะปล่อยให้มันตก ผมเองก็เคยดูหมอนะครับ ดูมาสามที่เนี่ยยังทำนายไม่เหมือนกันเลย กระทั่งเรื่องสีที่บอกว่าสีไหนเป็นสีมงคลสำหรับตัวผมยังพูดไม่เหมือนกันทั้งสามที่เลยครับ ถัดมาข้อสองนะครับคือสร้างความเชื่อใหม่ให้กับตัวเอง จริง ๆ แล้วนะครับคนเราเนี่ยมีอำนาจแล้วก็ความรับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการรับผิดชอบชีวิตของตัวเอง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนแล้วแต่มีต้นเหตุมาจากตัวเราทั้งนั้นครับ ถ้าคุณเชื่อแบบนี้คุณจะมีพลังอำนาจอยู่ในตัว และคุณจะสามารถที่จะออกแบบชีวิตของตัวเองได้ทุกอย่าง และถ้าคุณเชื่อว่าคุณดวงดีชีวิตคุณก็จะดีครับ ข้อสามนะครับ ตัดสินใจและบอกจักรวาลไปเลยว่าคุณต้องการชีวิตแบบไหน เขียนมันออกมาเลยนะครับ เป็น wish list ออกมาเลยว่าคุณต้องการอะไรบ้าง เมื่อคุณบอกสิ่งที่คุณต้องการแล้วกฎแรงดึงดูดจะทำงานนะครับ สิ่งที่คุณปรารถนามันจะวิ่งเข้าหาคุณ ผมฝากไว้สามข้อนี้นะครับ ดวงคุณจะตกก็ต่อเมื่อคุณคิดว่ามันตก และดวงคุณจะดีก็ต่อเมื่อคุณคิดว่ามันดี พลังทุกอย่างอยู่ในตัวเราครับ ผมอยากให้ทุกคนเป็นคนดวงดีชีวิตดีนะครับ ผมวูดดี้ วุฒิเมธสวัสดีครับ